ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องวันนานาคือเก่าครับมื้อนี้ผมก็จะได้พาพี่พ่อน้องมาเดินตลาดครับมาชมตลาดนัด มาดูตลาดนัดครับมาเบิ่งของอยู่ของกินครับว่าตลาดนัดมื้อนี้เฮาจะมีอิหยังครับแต่ว่ามื้อนี้ผมก็ได้มาสวยแหน่จังน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ก็เบิ่งบรรยากาศนำกันครับ นี่ครับก็สำหรับตลาดนัดแห่งนี้ครับตลาดนัดตลาดนัดแห่งนี้เป็นตลาดนัดโคกระบือครับเพิ่นก็จะมี สิ่งที่ตกแต่งงัวครับงัวควายเพิ่นก็จะมาขายครับ เป็นพวกขอพวกกระดิ่งครับ เป็นพวกเสือกครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะมีขายอยู่ตลาดนี่ครับ ครับผมก็จะพามาเบิงขอมาเบิงกระดิ่งครับ นี่ครับ นี่ขอเพิ่นก็เฮ็ดมาขายก็มีมาขายครับอยู่อยู่ตลาดนัดครับ
ส่องได้ไง
เอ้ยสองวันนานาครับ
วันนาลา
วันนานา
วันนานา
ครับสองวันนานาครับ นี่ครับเพิ่น
วันโดนนะที่
นี่ครับเพิ่นก็อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อครับนี่
มักกะหิง
มักกะหิงมักกะดิ่ง
เออกับพ้วนบางคนเอิ้นกับพ้วนกับคนไทยเอิ้นกับพ้วน
มักกะพวน เอ่อคนไทยเขาจะเอิ้นกะพวน
เออคนลาวเขาเอิ้นบักหิง
เอ่อบักกะลิงบักกะหิงบักหิง
บักหิงบักหิง สมัยนั้นแขนขาหลานหน่อย
เอ่อ อ๋อนี่ครับ เพิ่นก็จะมีทั้งไส้น้อยไส้ใหญ่
ครับผม
อันนี้ไส้น้อยๆนี่ก็มีครับนี่
มาละสิบห้าบาทยี่สิบบาทมีเหมือนครับ
อันนี้ อันนี้ หน่วยละสิบห้า
ครับผม
อีหยังกะสันนี่โอ้อันนี้ลูกลูกอันนั้น
ลูกลูกอันนี้แหละครับ ลูกมันเหียน
เอ อลูกลูกที่เพิ่นเอาใส่ครับ
มีขายคือกัน ลูกน้อยลูกใหญ่ก็มีมันขายกัน
เป็นลูกกระดิ่ง นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมีขาย หลากหลายครับ เออ นี่ครับ
ก็แล้วใส่ซอยแขนหมดติก
นี่ครับก็
มันก็หิงหินทำ
สำหรับใครสนใจครับสนใจอยากได้
เอาไปใช้อันหนึ่งเรียบร้อย แต่ว่าก็บ่เห็นบัก
ก็สำหรับใครสนใจอยากได้บักกระดิ่งแนวนี้ครับอยากได้บักกระดิ่งแนวนี้ครับมาแขนข้องัวข้อควายครับ
เขาซ้ายล่ะ
ก็มาหาซื้อได้ครับที่ตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับเพิ่นก็มาขายประจำครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นคิกครับ เป็นคิกไม้
คลิกไปไปดูค่ะ
คิกไม้ประดูกันว่าครับ
ค่ะตอนนั้นจะเป็นคลิกไม่ยุ่งอ่ะ
มันมีเสียงหน่อย
ตอนนั้น
อ๋อมีมีว่าคิกไม่ยุ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งคิกไม่ยุ่งครับ
ดังดูดีด้วยสวยด้วย
นี่ครับ อ๋อนี่ครับคิกไม่ยุ่งครับ กับเพิ่นกระทาสีสแลกอย่างดีเนาะ
แม่ค่ะสองร้อยแปดสิบค่ะ
เฮ็ดลวดลาย
ราคาเบาๆ
ราคาเท่าไหร่ก็
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบครับ สองร้อยแปดสิบเพิ่นเฮ็ดด้วยไม้ยุ่งอย่างดีครับ เป็นไม้ที่หายากครับพี่น้อง
มีลวดลายด้วย
นี่ครับ นี่ครับใครตัว
ทาไม่ด้วยอันละร้อย
อ๋อไม่ไม่ดูอันละร้อยเพิ่นว่าครับ นี่ครับเพิ่นเพิ่นก็จะเฮ็ดลวดลายแนวนี้ครับเพิ่นจะเฮ็ดลวดลาย เพิ่นจะเฮ็ดลวดลายแบบสวยงามอย่างดีครับพี่น้อง นี่ครับก็มาเบิ่งมาชมเอาเลยครับ นี่ครับก็สำหรับไม้ดู ไม้ดูคนก็มีอันนี้เป็นไม้ยูงครับ นี่ครับ นี่ครับก็มีหลากหลายเลยครับพี่น้องมีหลากหลายเลยครับก็มาเบิงมาส้มเอาครับ นี่ครับ เป็นเชือกที่เพิ่นตกแต่งแล้วเรียบร้อยครับมีความสวยงามครับ อันนี้เป็นกระบองครับ นี่ครับเป็นกระบอง เป็นกระบองเพิ่นเอาใบตองสาดครับ ใบตองสาดมัดครับอันนี้เพิ่นเอิ้นเป็นลืมครับ เอิ้นเป็นลืมลืมลืมหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออลืมหนึ่งนี่มีสิบเล่มเนาะ นี่ นี่นี่เริ่มหนึ่งสิบเล่มครับตามภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกันครับ เอิ่มกระบองกระบองนี่เอาไว้ใต้แต่สมัยโบราณครับสมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นใส่อันนี้ใต้แล้วก็ดังไฟครับ นี่ครับกระบองเริ่มหนึ่งมีสิบเล่มครับ นี่ครับผมจะพามาเบิงครับพามาเบิงเพิ่นขายพวกด้ามครับเป็นด้ามเสียม ด้ามเสียมด้ามค้อนครับด้ามกระจกครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมีวัตถุอย่างแนวนี้ครับมาขายครับ
เออ มาแย่งไปปลูกไว้แปะจ้า
นี่ครับผักกระแยงเพิ่นก็มีมาขายครับผักกระแยงเอาไปปลูกได้เนาะ
ได้ค่ะได้
อันนี้จักบาทครับนี่
ถุงละสิบบาทค่ะ
ถุงละสิบบาทครับผักกระแยงเพิ่นก็มีมาขายครับถุงละสิบบาท
แย่งสิบบาท
หอมนี่ก็มัดละสิบ
หอมรับสิบค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
สิบบาท ไม้กวาดก็ยี่สิบห้าบาท
นี่ก็ ก็มีไม้กวาดน้ำพร้อม
เฮ็ดเอง
ไม้กวาดก็มีอันนี้เป็นผู้ครับเป็นผู้เคี่ยวหมากครับ เป็นผู้เคี่ยวหมากเพิ่นก็มีมาขายครับเป็นหมากนาว เป็นหมากนาวเป็นผักบุ้งผักบุ้งเอามาขายอีกอย่างนี่ครับ <laughs> อันนี้เอามาขายบ่
ไว้บ่ เพิ่นแล้ว อันเอาให้มากันนี่เอามากินบ่เอามาขายดอกลำไย
นี่ครับผักกระแยงเพิ่นก็เหลืออยู่มัดหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อนี้ผมมาสวยครับ อันนี้หน่อไม้ต้มเป็นหน่อไม้โจดเนาะ หน่อไม้โจดเป็นหน่อไม้โจดอันนี้เป็น เป็นหอยเชอรี่ที่เพิ่นต้มแล้วครับเป็นต้มเพิ่นต้มเพิ่นแกะครับอันนี้เป็นหน่อยสดๆก็มีครับ นี่เป็นหน่อยสดๆก็มีอันนี้ขายถุงละจักบาทครับถุงละเศร้าอันนี้ถุงละ อันนี้ถุงละหกสิบหกสิบเพิ่นแกะแล้วครับเพิ่นแกะแล้ว ต้มหน่อไม้ ต้นต้มหน่อไม้นี่เศร้าบาทหรือว่ายี่สิบบาทครับพี่น้อง ก็พ่อซื้อกินครับพ่อซื้อกินครับ นี่ครับข้าวเมาเพิ่นก็มีมาขายครับข้าวเมาครับข้าวเมาข้าวเมานี่ก็จะหากินได้ยากครับเพราะว่าเฮ็ดยากครับเฮ็ดยากเฮ็ดลำบากกว่าจะได้กินครับบ่เป็นเรื่องง่ายครับ ก็สำหรับข้าวเมา นี่ครับก็สำหรับโซนนี่ก็จะเป็นพวกหอมครับ เป็นพวกหอมพวกผักครับ ก็สำหรับผักกระแยงนี่ก็มีหลายคือเขาครับ
ห้าบาทจ้าห้าบาท
อืมผักกระแยงก็ขายห้าบาทครับขายแบบถูกๆครับพี่น้อง อันนี้
ขายเบิร์ดตัวนี้เก้าบาทตัวนี้เก้าบาทเก้าตัวนี้สิบจ้ะ
อันนี้ อ๋อ ยี่สิบ
กินถุงละเก้าจ้ะ
ยี่สิบ
มาละเก้าจ้ะ
อันนี้ถุงละเศร้า
อืมจ้า
กะหล่ำเพิ่นก็ขายยี่สิบบาทครับพี่น้อง
พริกก็มีสิบบาทเก้าบาทจ้ะ
ครับก็ราคาถูกครับราคาถูกครับพี่น้อง ราคาถูกครับนี่เพิ่นก็มีของหลากหลายครับนะครับ
เออบักพริกผงก็มีเด้อ
อ่า
ข้าวคั่วก็มีตำเองค่ะ
นี่ครับ นี่ครับสำหรับข้าวคั่วเพิ่นก็มีมาขายครับ มีมาขายกับบ่ยากครับในตลาดนัด ขนาดเฮาบ่จากครัวครับบ่จากครัวข้าวคั่ว
ไม่อยากคั่วข้าวคั่วบักพริกมีขายต้นหอมผักชีมีเบิดจ้า
แม่นครับข้าวคั่วบักพริกมีเบิดครับ นี่ครับมีหลากหลายเลยครับ
ค่ะครบเครื่องเลยค่ะ
ครับ ก็มาเลือกหาซื้อหาชมมาครับ มีหลากหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับมีฮอตไอ มะระ อันนี้เป็นมะระครับเป็นมะระ อันนี้เป็นเป็นฟักบัวครับพี่น้อง
ใส่กล้วย
นี่ครับเป็นผักกระแยงเป็นข้าวคั่ว ไอ้นี่เป็นหมาก เขาเอิ้นสมัยสมัยนี่เพิ่นเอิ้นหมากคูนซับครับพี่น้อง นี่หมากคูนซับหรือว่าหมากบกครับหมากบกเพิ่นก็พามาขายครับ หมากคูนซับ นี่ครับ ก็สำหรับผู้ใดที่เคยกินก็จะฮู้ครับ ก็จะฮู้ว่าหมากบกเป็นแนวใดครับผู้ที่เคยกินครับ นี่ครับก็เป็นพวกไอ้
ขายละหาสิบกูซื้อบ่สองหน่อย
เขาเอิ้นข้าวต้มข้าวต้มตัด นี่ครับเป็นข้าวต้มตัดห่อจักบาทครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท นี่ครับเป็นข้าวต้มตัดครับข้าวต้มตัดเพิ่นก็ขายสิบบาทเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวผมจังจะย่างกลับมาเอาครับพี่น้อง นี่ครับนี่เป็นข้าวต้มข้าวต้มมัดครับข้าวต้มที่เพิ่นบ่ทันได้ตัดก็มีครับ อันนี้หน่อไม้ที่เพิ่นเผาแล้วเนาะ เผาแล้วเพิ่นก็เคี่ยนมาเอาไปไว้ซุปครับ ก็แต่สำหรับผู้ใดที่จะเอาไปซุปครับก็มาซื้อไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นปูครับเป็นปูนาครับ ปูนา ก็มีแก้วครับเป็นแก้ว เป็นแกงขี้เหล็กครับเป็นปนมี่ครับ อาหารสำเร็จรูปแบบบ้านเฮาครับ อันนี้ปลาทูครับปลาทูนะครับปลาทูก็มีมาขายคือกันครับพี่น้อง
แย่งบ้านเฮาเสียแกงหน่อไม้
นี่เออนี่เพิ่นว่าผักกระแยงบ้านเฮาบ่แม่นผักกระแยงปลูกเนาะ นี่เพิ่น นี่ครับเพิ่นเก็บมาแต่ว่าบ่ได้ปลูกครับ อันนี้ก็เป็นไข่ต้มครับเป็นไข่ต้มหรือว่าไข่หนึ่งเป็นไข่ลูกเป็นไข่ลูกเป็นไข่เขาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นร้านขายไข่ครับ นี่ครับตอนนี้ผมย่างมาเห็นแตง แตงจริงครับแตงจริงบ่แม่นแตงปลอมครับนี่เพิ่นเอิ้นแตงจริงครับหรือว่าแตงไทยครับ เป็นของแท้เลยครับ อันนี้ขายจังได๋ก็ครับนี่
ม้วนน่ะหน่วยละสิบห้าข้างหลังนี่หน่วยละสิบจ้ะ
อ๋ออันนี้หน่วยละสิบ นี่หน่วยละสิบครับ หน่วยละสิบห้าบาทแตงจริงครับ
อ่ะโลละเศร้านะจ้ะ
แตงจริงเพิ่นก็ขายบ่แพงหรอกครับ บ่คือแตงปลอมครับพี่น้องแตงจริงครับ ของแท้ๆเลยครับ นี่ครับตอนนี้ผมได้ย่างมาเห็น
เผือกขายจะนะคะ
โลละสี่สิบจ้าเด้อเอาเลยจ้า
เผือกครับ เผือกโลละสี่สิบเพิ่นว่า นี่ครับเผือก เผือกกับหัวบักใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ
พ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่
โอ้ หัวหนึ่งเกือบได้โลครับ
ใส่จับหัวกับใส่โหลดมาหัวหน่อยสาว
อืม
ราคาเดียวกันจะมามา
หัวได้ใหญ่ๆนี่สิเกินโลก็มีได้เนาะหรือหรือหรือบ่ถึงบ่ครับบ่ถึงส่วนมากสิ ส่วนมากสิอยู่วางแปดเก้าขีดเนาะ ครับคือหัวนี่เพิ่นก็ได้หกขีดครับ
ใส่รถมันกายกับอะไรน้ำปลาทุกขีดละสี่บาทถูกจ้ะ
นี่ครับก็สำหรับเผือกกันนี่ครับ เผือกนี่ก็เป็นอันนี้เขาเอิ้นเผือกหยังครับ
เผือกหอมจ้ะหอม
เผือกหอม นี่ครับ เพิ่นว่าเป็นเผือกหอมครับตามภาษาเอิ้นเพิ่นเอิ้นเผือกหอมครับเผือกอันนี้ปลูกเอาเนาะครับเนาะเป็นเผือกเผือกที่เอามาปลูกแล้วพด เปิดน้ำใส่ตามที่เห็นครับ เพิ่นปลูกใส่หน้าเพิ่นก็ดูด
เผือกหอมจ้ะเผือกหอม
เพิ่นดูดน้ำใส่แม่นบ่
แม่เผือกหอม
เขาเฮ็ดคืออันดำนานี่ ผมเคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่ อันนี้อันนี้มีหยังเพิ่นครับสันครับสันนี่
ตัวนี้จริงมัน
ติง อ๋อเอาไปปลูกได้อยู่บ่แนวนี้
ได้
อ๋อนี่ครับก็เป็นความรู้อีกอีกอย่างหนึ่งครับเพิ่นว่าติงเนี่ยเอาไปปลูกได้ครับ เป็นติงเผือก นี่ครับติงแนวนี้เดี๋ยวผมผมจะเอาให้เบิ่งครับ นี่ครับเป็นติง
แล้วน้ำกินไว้หัน
เป็นติงน้อยๆแนวนี้แสดงว่าติงเพิ่นออกจากนี้ได้เนาะแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ นี่ร่องรอยนี่ครับเป็นร่องรอยจุดขาวๆนี่ นี่คือติงติงที่เพิ่นออกมาแนวนี้ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นความรู้อีกอีกอย่างหนึ่งครับก็สำหรับไผบ่ฮู้ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเป็นลักษณะนี้ครับ ก็ได้ความรู้ไปนำครับ นี่ครับนี่เพิ่นก็มีมักซีดาครับมีมักซีดาบักอื้อครับหรือว่าฟักทองครับแตงจริงครับ แตงจริงก็มีมาขายครับ
บ่แม่นเสียงปลอมเลยครับ
<laughs> ว่าเป็นแตงปลอมครับนี่คือของแท้ครับ นี่คือของแท้ครับแต่คือแตงจริงครับว่าเป็นแตงปลอม อันขายจังไดครับนี่
ขายซาวบาทกับสิบกับสามสิบครับตัวนี้ตัวนี้ซาวครับแถวนี้แถวนี้สาม
อ๋อ อ๋อ นี่ครับก็หน่วยละหน่วยละเศร้าสามสิบบาทนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ธรรมดาครับของจริงครับมันต้องเป็นแนวนี้แหละครับ
สี่สิบแม่เอาพ่อโลละร้อยสี่สิบจ้า
นี่ครับบักฮุงบักฮุงหรือว่าหมักสว่างครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกองเป็นกองแนวนี้ครับบักอื้อหรือว่าฟักทองก็มีครับเพิ่นก็พาครับ พาเป็นสีเป็นสีครับหรือผู้ใดจะซื้อเป็นหน่วยก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับผมจะพามาเบิ่งหน่อไม้โจดครับ นี่ครับเป็นหน่อไม้โจดสดๆที่เพิ่นหามา นี่ครับ น้องไม้โจดอันนี้เป็นผู้ครับอันนี้เป็นอัน มักหรือไม่เนาะ มักหรือไม่น้องไม้โจดขายกองยังไงครับน้องไม้โจด
กองละเศร้า
กองละยี่สิบบาทครับเป็นหน่อไม้โจดเป็นหน่อไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ
แม่นใหม่ธรรมชาติ
ที่เกิดขึ้นตาม เกิดขึ้นตามธรรมชาติเกิดอยู่ป่าอยู่ดอนครับพี่น้องนี่นะครับบางหม่องบางบ่อนก็ก็เริ่มจะบ่มีเริ่มจะหาบ่เห็นแล้วครับ
แม่นอยู่ลางบอนก็บ่มีคือว่าแล้ว
นี่ครับ เป็นหน่อไม้หน่อไม้อันนี้คันถ่าแจงก็แซ่บต้มก็แซ่บครับเป็นหน่อไม้โจดครับ นี่ครับเป็นบวบเป็นหยังเพิ่นก็มีขายครับ นี่ครับก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านครับแบบชาวบ้านเพิ่นหามาขายครับพี่น้อง
ของชาวบ้านขายธรรมชาติ
นี่ครับ ขายตามธรรมชาติ
เอาแม่นางเอา
มีมีหยังก็ขายอันนั้นครับพี่น้อง
น้ำไม่บ่ โอ้มาบัวเศร้าบาท
บักบวบเก้าบาทบวบยี่สิบบาทครับ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งครับเป็นผักบุ้งเป็นกระปูครับนี่ครับเพิ่นก็มีมาขายคือกันครับ กระปูกระปูถุงละจักบาทครับ กระปูกระปูถุงจักบาท กระปูถุงละเก้าบาทนี่ครับถุงละยี่สิบบาทครับเป็นกระปูหน้าครับ นี่ครับก็มีหลากหลายครับ อาหารตามธรรมชาติบ้านเฮาครับก็มีเป็นประเภทปูประเภทปูประเภทเขียดมีมีแนวนี่แหละครับส่วนมากครับ นี่ครับผมจะพามาเบิ่งครับ อันนี้เป็นปลาปลาอีหยังหนอนี่เนาะ ปลาอีหยังนี่ ปลาอีหยังนี่ ปลาโด ปลาสะโด อันนี้เป็นปลาสะโดครับเป็นปลาสะโด
ลูกม้วนโหลดดี
แสดงว่าลูกมันบ่ทันใหญ่ปานใดนี่เนาะลูกซ้ำนี่
ๆ
บ่ โอ้แม่บ่ทันปลาว่าซั่น แม่บ่ทันปลา ตัวซ้ำนี่นั่งนั่งนำแม่นั่งยังนำกลุ่มอยู่เพิ่นว่าครับนี่ครับ เป็นปลาชะโดครับเพิ่นเอามาขายครับ นี่ครับ
ไอ้หมู่ก่อนเมื่อวานเมื่อก่อน
นี่ครับ เป็นมกเป็นมกเป็น อันนี้อันนี้ยังนอนนี่เนาะ อันนี้ไปหาจังไดมาจังไดปลาชะโดตึกแหวโอ้เพิ่นว่าไปตึกแหเอาครับ ปลาตึกแหปลาชะโดครับ อืม มกอีหยังซุ่มนี่
มันมีหมกไก่หมก
มกไก่
ปลาย่อนหมกกบ
เอ่อ
หมกหน่อไม้
อืม ม่วนมก นี่ครับ มกนี่มกละจักบาทครับมก
สิบบาทก็มีห้าบาทก็มี
อืมสิบบาทก็มีเก้าบาทก็มีแล้วว่า อันนี้สมประจอมเนาะ
สมพัก สมพักกุมนั่นเอง
อันนี้สมสมประจอมอ๋อจังว่าผมว่ามันสมอีหยังนี่สมผักกุมนี่ นี่เป็นสมผักกุมครับ ส้มผักกุม นี่ครับ นะครับมันก็มีหลากหลายอย่างครับนี่ครับ เป็นมะเขือครับ เป็นมะเขือ เป็นถั่วครับเป็นถั่วเป็นผักกาดเป็นเอียนครับ นี่ครับเอียน เป็นเอียน นี่ครับเพิ่นก็จะมีโคกพวกโคกครับพวกโคก พวกโคกพวกหวดอันนี้เป็นกระบองครับ นี่ครับเป็นกระบอง เป็นกระบองเพิ่นเอาใบตองสาดครับ ใบตองสาดมัดครับอันนี้เพิ่นเอิ้นเป็นลืมครับ เอิ้นเป็นลืมลืมลืมหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออลืมหนึ่งนี่มีสิบเล่มเนาะ
ครับเริ่มหนึ่งสิบเล่ม
นี่ นี่นี่เริ่มหนึ่งสิบเล่มครับตามภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกันครับ เอิ้มกระบองกระบองนี่เอาไว้ใต้แต่สมัยโบราณครับสมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นใส่อันนี้ใต้แล้วก็ดังไฟครับ นี่ครับกระบองเริ่มหนึ่งมีสิบเล่มครับ